ฮัลโหลค่ะบอส มันหนูก็ทำงานมาหลายวันแล้วอะค่ะ หนูขอเบิกเงินล่วงหน้าได้ไหมคะ พอดี หนูมีเรื่องที่ต้องใช้เงินจริงๆอะค่ะ
ทำงานมาแค่กี่วันเอง ก็จะเบิกเงินล่วงหน้าละ ที่ผ่านมาทำงานยังไง มันก็รู้อยู่แก่ใจปะ หากลบหนี้แล้วมันจะเหลือสักกี่บาท
ค่ะ งั้นหนูขอเบิกเท่าที่เหลือได้ไหมคะ เออค่ะ งั้นไม่เป็นไรค่ะ งั้น หนูขอลางานสัก3 วันได้ไหมคะ
ผมรับคุณเข้ามาทำงานอะเพื่อให้คุณมาลาพักร้อนอยู่บ้านหรือไง งั้นก็ลาออกไปเลย
เห็นว่าช่วงนี้แม่ปวดแขนเหรอคะ
ใช่ลูกมันปวดมากเลยเนี่ย แกลืมต้องซื้อแคลเซียมให้แม่ด้วยนะ
อ่ะ ทานเยอะๆนะคะ
แหมพี่หนุ่ม
หืม
ทีหนูอ่ะไม่ตักให้บ้างเลย
อ่ะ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  ไม่ต้องน้อยใจไปนะทานเยอะๆนะครับ
กินหรอกนะ อ๋อ ของไม่กินไง
ครับแม่ครับ
หนูว่าเย็นเนี้ย หนูทำต้มยำนะคะแม่แม่ชอบกินหรือเปล่า
เป็นไงบ้างที่บ้านพี่น่ารักกันไหม
น่ารักแหละ
แล้วน่ารักเหมือนพี่ปะ
อะไรก็ไม่รู้
เขินเหรอเขินอะไร พี่เปิดประตูให้ เยี่ยมมาเอากระเป๋ามาให้พี่ แม่สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณนะครับแม่ น้ำเย็นๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้เราก็เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วนะลูก ถ้ามีอะไรให้แม่ช่วยอ่ะก็บอกได้เลยนะ
ขอบคุณค่ะแม่
ที่รักผมไปทำงานก่อนนะคะ เย็นนี้เจอกันนะ หอมไหม
อ้าวคุณกลับมาแล้วเหรอ ฉันถือกระเป๋าให้ค่ะ
ใช่สิ กลับมาแล้ว ทำงานก็เหนื่อยมากพอแล้ว กลับมาที่บ้านก็ยังมาเจออะไรน่าเบื่อน่าเบื่ออีก อ้าวคุณ ชุดทำงานผมอยู่ไหน คุณไม่ได้เตรียมชุดทำงานไว้ให้ผมเหรอ ชุดทำงานผมอยู่ไหน
ฉันขอโทษคุณ ฉันลืมไปเลยว่าวันนี้คุณมีประชุม
คุณลืมงั้นเหรอ วันนี้ผมต้องไปเจอหัวหน้านะ
เดี๋ยวฉันจัดการให้นะคุณ รอแป๊บนึงนะ
ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ
คือแม่คะ ช่วงเนี้ย หนูกับหนุ่ม
แม่ ผลสอบออกแล้ว หนูสอบผ่านแล้วค่ะ
จริงเหรอลูก โอ้ยแม่ดีใจด้วยนะ เดี๋ยววันนี้แม่จะไปซื้อของมาทำกับข้าวอร่อยๆให้กินนะ เออไอเดี๋ยวแม่ฝากตากผ้าหน่อยนะลูก ไป
คุณเนี่ยอีกแล้วนะฮะ อีกแล้วนะ
แล้วคุณทำไมต้องม
โมโหที่ฉันด้วย
ถ้าคุณทนไม่ได้คุณก็ย้ายกลับไปซะกลับไปบ้านคุณออกไป
เออ
ไป
แล้วอย่ามางอฉันก็แล้วกัน
เออไม่งอเว้ย ไม่งอเว้ยไป
ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ ทำไมไอไม่ทำตัวเป็นเมียที่ดีเหมือนคนอื่นเขาบ้าง
หนูจะกลับบ้านนะ หนูคิดถึงแม่
กลับบ้านเหรอถ้ามีกับบ้านอยู่แค่หน้าปากซอย
หนูไม่สนนะหนูจะกลับไปหาแม่
เงินก็ไม่มีขับรถก็ไม่เป็นจะเดินกลับบ้านหรือไง
หนูจะหาวิธีกลับเองค่ะ
หาวิธีงั้นเหรอ แม่ไม่ให้กลับหรอกนะ
ทุกคนใจร้ายกับหนูมากเลย
ช้ามากอะ แกส่งของไงเนี่ยเค้กฉันเลอะหมดเลย เอาไปเลยฉันไม่เอาแล้ว
คุณลูกค้าคะขอโทษนะคะ เดี๋ยวจะชดเชยให้ค่ะคุณลูกค้า
ไอซ์เป็นอะไรเหรอลูก ลูกร้องไห้เหรอ
เปล่าค่ะแม่ หนูดูซีรีส์มา แม่เป็นไงบ้างสบายดีไหม
แม่สบายดี แล้วไอซ์ล่ะ เป็นยังไงบ้างลูก
สบายดีค่ะแม่
อยู่ที่นู่น หนุ่มเขาดูแลไอซ์ดีไหมลูก
ดีค่ะ แต่ หนู
ทำไมเหรอลูก มีอะไรหรือเปล่า บอกแม่ได้นะ
เปล่าค่ะแม่ ที่บ้านหนุ่มเขาดูแลหนูดีมากเลย แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ ฉันอยากจะสอบถามว่าคั่วกลิ้งฝีมือคุณนะคะที่ทำให้ไอซ์ทานน่ะต้องทำไงบ้างคะ
โหแม่ ซื้ออะไรมาเยอะแยะเนี่ยเวอร์ไปปะ
หยุดบ่นแล้วมาช่วยแม่เช็คของก่อนว่าได้ครบไหม
ค่ะ อันนี้ครบ อันนี้ก็ครบค่ะ อันนี้ก็ครบแล้วค่ะแม่
เร็วๆหน่อยเดี๋ยวพี่สะใภ้ก็มาเห็นหรอก
ค่ะ
หนูออกไปข้างนอกก่อนนะคะ
อ้าว พี่จะออกไปข้างนอกอีกแล้วเหรอ
พี่แต่งงานเข้ามาแล้วอ่ะ ที่พึ่งก็ไม่มี อยากได้อะไร อยากซื้ออะไร ก็ต้องหาเงินเองสิ พี่ไม่รบกวนแล้ว พี่ไปก่อนนะ
พี่คะ พี่
แม่ นี่แม่จะเอากระเป๋าหนูไปไหนอะ แม่จะไล่หนูออกจากบ้านจริงๆเหรอ
พูดอะไร อยากกลับไปหาแม่ไม่ใช่เหรอ รีบขึ้นแล้วสิ
แต่ หนูไม่มีเงินซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะ
ตั๋วเครื่องบินน่ะแม่ซื้อไว้ให้แล้ว ของพวกเนี้ยเอาไปฝากแม่นะ ก่อนหน้านี้อะ แม่ใจร้อน แม่พูดจาไม่ดีกับหนู แม่ขอโทษนะ
ขอบคุณค่ะแม่
ไม่ต้องร้องไห้นะลูก ตั้งแต่หนูอะแต่งงานกับลูกชายแม่ หนูก็เสียสละมาอยู่บ้านแม่ เวลาที่หนูมีปัญหา ก็ไม่มีใครให้คำปรึกษาหนูเลย ทำให้หนูต้องรู้สึกโดดเดี่ยว หนุ่มเวลาทะเลาะกันเห็นว่าแม่ไม่ว่าอะไร ก็เอาใหญ่เลย หนูมาอยู่ที่เนี่ยก็มีแต่ครอบครัวแม่นะลูก แม่ขอโทษนะ